สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 เหมือนเช่นเคยนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมในเกม Euro Truck Simulator 2 หรือว่า ets สอง เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็มากันในรูปแบบของรถกระบะนะครับผมก็เป็นการบรรทุกผลไม้เป็นแตงโมนะครับวันนี้มากันสามคันเหมือนเช่นเคยแต่รถผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนทรงไปนิดนึงจะเป็นรถยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราจะวิ่งกันอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความบันเทิงที่เราจะไปพบกันเลยดีกว่านะครับมีคอนเทนต์อะไรบ้างต้องไปติดตามชมกันนะครับผมวันนี้เราพาตัวป่วนมาด้วยนะครับวันนี้ก็มีสมาชิกก็คือมีเติ้ลนะครับเบนเทนนะครับแล้วก็จะมีพี่ออสนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับก็ไปกันสามคันแค่นั้นนะครับวันนี้ไปไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมไปครับ พี่ออสไปก่อนเลยผมขอปิดท้ายเองผมรถสูงน่าจะความเยอะวันนี้ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าว่า ว่าเราจะเป็นยังไงเจอคอนเทนต์อะไรอีกมากมายแค่ไหนนะครับผม ในระยะทางที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับวันนี้จะวิ่งกันแบบด่วนๆแล้วกันนะครับกับผลไม้นะฮะ ก็ด้านหลังก็จะมีรถบรรทุกซิ่งนะครับวันนี้
น่าจะล่วงกันนะพี่นะ ถ้าถ้าแบบวิ่งๆนะส่งด่วน
โอ้ยเขาวิ่งไปแล้ว
มอดอะไรต้องโหลดต้องโหลด
เอาซิ่งเลยก็ได้ถ้ามึงอยากซิ่งก็ซิ่งได้เนาะ เพราะตอนนี้ผมโดนปรับไปแล้ว สองพันห้าร้อย ยังไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย จะลองกับแบบบุคคลที่สามดูว่ามันจะรอดหรือล่วงนะฮะ คิดว่าจะล่วงกับบุคคลที่สามเนี่ย
ไปไหน
เออพี่ออสเข้าทำเพลงมาแล้ว ผมยังไม่เปิดไฟหน้าเลยนี่หว่า
ก็โดนปรับแล้วไฟหน้าไม่เปิด
เรียบร้อยไอเติ้ลบินไปแล้วครับไอเติ้ลบินแล้วฮะ
อ้าว
บินแล้วครับผมยังไม่
ใครเป็นไร
ยังออกไม่ถึงยี่สิบกิโลเลยบินจะแล้ว
เฮ้ยโอ้
อะไรวะ ไปไวเกิน
อืม
ต้องโหลดมอดอะไรเพิ่มไหมอ่ะ
มีแค่มอดเอ่อหาล่องหนน่ะ
เวิร์กช็อปมีไหมพี่
ไม่มีมั้ง
อะไรกันเนี่ย
<laughs> เป็นรถบรรทุกไงพี่ <laughs> เรียบร้อยไอ้เติ้ลคว่ำ ไอ้เติ้ลเอาขู่ก็คว่ำเมา <laughs> พี่ออสชนผมหน่อย
อยู่ไหน
ได้เลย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 
นี่ยี่ดู
ได้เลย
เบรกเบรกเบรก
ได้เลยได้เลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ได้เลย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 
ปังโอ้ ปาดหน้าอีกรถบรรทุกคันนี้
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
นู่นคันข้างหลังเนี่ย เต้นความอีกกูว่าเนี่ย
ระวังรถด้านหน้านะพี่
ไอ้แก
ไอเติ้ลล้นอีกแล้ว <coughs> เจอโค้งทุกโค้งเลยตัวนี้ ทุกโค้งจริงๆ
วิ่งเยอะไม่ได้ โอ้
<coughs>
โฆษณาเยอะจังวะ
คนอื่นเขายังไม่คว่ำเลยตัวเองคว่ำตั้งหลายโค้งเลย
ไม่ใช่หลายโค้งพี่ทุกโค้ง
โค้งมึงก็ผ่อนหน่อยก็ได้เอิญ
เฮ้ยเกือบเกือบเอ้ยเอ้ยเกือบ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  <coughs> เอาคันหลังไปไหนหมดอ่ะ
อุ้ยเรียบร้อยกูว่าแล้ว
เอาเอาเอา เอาเอา
กูว่าแล้วกูว่าแล้วตำซ้ำอีก เอ้า เดี๋ยว อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
แม็กลองมาดูนี่ดิ
ดูอะไรอ่ะ
มันถลายมาไงเนี่ย
เอ้า
เบรกทีแม่งหัวทิ่มอ่ะ
เอ๊ะใครทำไว้เป็นแบบเนี้ย
เห็นปะ
ใครทำไว้รถคว่ำอ่ะ นอนนอนแคงเลย
เออ
ใครทำไว้ไอเติ้ลไอเติ้ลแน่นอน
ไม่มี บ้า
ไม่รู้
ไอเติ้ลแน่นอน
ไม่รู้ว่าใครต่ำ
ไอเติ้ลแน่นอน
ตอนแรกตอนแรกผมเห็นเห็นพี่
เออ
พี่
พี่พี่คว่ำไม่เจอเออพี่คว่ำวันเนี้ย
ความก่อน ไปชนพี่ไปชน พี่พี่ไปชนใน ท้ายท้ายหัวลากเอ้ยท้ายท้ายพ่วงอ่ะแล้วมันก็เลยความ
ใช่เหรอ แม่งถลายมาไงวะ
อ่า
ไอ้สัสรถชาวบ้านชาวช่องก็ตะหมากินมึงทำเอา
แรกผมน่าจะยังไม่ได้เข้านะ
ฮะ
น่าจะวันหลัง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวิ่งกับพี่อั๋นก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับ โอเคจ้าแล้วเจอกันหลังครับ
ยังยังไม่ไป
เอาพี่ออฟไปไหนอ่ะ
นั่นแหละว่าเดี๋ยวก็เจอกัน
โอเคพี่
เอาพี่ออฟไปไหนอ่ะ
ไปไหน
อ๋อมาอยู่ข้างหลังนี่เองมาอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ไปไหน เข้าเมืองนี้ต้องเป็น
เอา อะไรของมึงมึงทำอะไร มึงเหงาหรือไง
ไม่จะเปลี่ยนเพลง <laughs> ไม่จะเปลี่ยนเพลงพี่
มึงเหงาแหละ กูมาถูกทางปะวะ
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
อีกห้าร้อยกว่ากิโลเลยเหรอ ใช่เหรอเติ้ล
ใช่
ใช่เปล่าวะ
อืม
พี่ว่าผมมาถูกทางปะวะเนี่ย
ห้าร้อย ห้าร้อยห้า
ผมห้าร้อยห้าร้อยหนึ่ง
อืมนั่นแหละไล่ๆกัน
เรียบร้อย นี่ไงเออ
ไอ้เติ้ลหายไปไหนวะ ไอ้เติ้ลหายไปไหน
เต้นอยู่ข้างทาง
อยู่นี่ข้างทางพี่
ไอ้เติ้ลหายไปไหนวะ
เต้นอยู่ข้างทาง
ข้างทางพี่
มึงไปนู่นได้ไงวะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาพี่
เลยเลยเลย
ก็ว่าอยู่ว่าทางไหนวะ <laughs> หักหลบแม่งเลย
พี่ออสอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง แป๊บรอสักครู่
ให้ตีไฟ <laughs> ตามติดตูดผมมาแล้วผมต้องเร่งแล้ว ปิดไฟเลยปิดไฟปิดไฟมองไม่เห็นหรอก
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถแรงอย่าง
<laughs> ไอ้น้องเองมันเบาไป เอ็งมันเบาไปต้องเจอพี่เนาะ เบาหน่อยเบาหน่อยโค้งโค้ง ดีถนนกว้างถนนแคบกลิ้งอีกนะ
พี่เท่าไหร่อ่ะ เต็มแล้ว
เร็วเต้นเร็ว
ฮัลโหล
มาเต้นมา รีบน้องรีบถนนแปดเลนแล้วเนี่ย
ห้าเลนไหมอ่ะพี่
โอ้ยเข้ามาจริงว่ะเข้ามาจริงว่ะ ไม่กูจะสุดแล้วเนี่ย เฮ้ยเข้ามาว่ะเข้ามาว่ะ ไปอีกไปอีกลูกพ่อไปอีกลูกพ่อไปอีก
จะมาแข่งโค้ง
ไปเลยลูกพ่อไปอีกลูกพ่อไปอีก ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วลูกพ่อร้อยเก้าสิบแปดแล้วลูกพ่อไปแล้วสองร้อยแล้วสองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว
สองร้อยได้ไงวะแรงอย่างวะ
สองร้อยแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ร้อยเก้าสิบหก ร้อยเก้าสิบแปด เอออย่าสะบัดสะบัด
เรียบร้อยนั่นแหละ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
เฮ้ยเรียบร้อยกูอยากไปปั๊มจะเบรก กูจะเบรกกูจะเบรกเข้าปั๊มยอดอยู่ปั๊ม
เรียบร้อย
เรียบร้อย เลี้ยวปิดไอ้สัตว์ เลี้ยวจนตอมอเหี้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดใช่ไหม
ไอ้เต้นเลี้ยวผิดเลี้ยวจนตอมอ
<laughs>
ว่าแล้วอย่าห้าว ที่หลังอย่าห้าวนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเด้งเหมือนพี่
อืม
ผมไม่เคยได้เอง
<laughs>
ขนาดหมด
เปล่าวะ
เบาๆ ไปเบาๆเราผลักไม่เด้งแบบชิวๆเบาๆครับเนียนๆ
เออ อ้อย
เอ้ายังไม่ถึงนี่หว่าไอ้เติ้ลโรงงานด้านหน้านู่น โรงงานไหนวะ
เอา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 
โรงงานหน้าโรงงานหน้า
ถึงกันแล้วเหรอ
ถึงแล้วพี่
มาแล้วครับ มาแล้วสายม่วง สายม่วง ม่วงยังไง ม่วงจะตำหรือไม่ตำ
ม่วงง่วงแล้วพี่เอ้ย
<laughs> เริ่มม่วงแล้ว
ม่วงมันง่วงแล้วไง
<laughs> แน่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 สุยหน่อยเดียว
<laughs>
เติ้ลไปถอดไฟใต้ท้องออกเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาออกเลย
ส่งงานแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้
ทำไมผมต้องเอาออกอ่ะ
ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ